สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับพญพลอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ครับ เดี๋ยววันนี้พามาทำแผงซาวนะครับ ดอก 10 นิ้วแล้วก็ 8 นิ้วนะครับนี่ครับขึ้นรูปแล้วนะครับ วันนี้คลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ก็คือขึ้นรูปแล้วนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวให้ช่างแม็กวางดอกให้ดูนะครับนี่ครับเป็นดอก 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ดอก 8 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอก 10 นิ้วนะครับ แล้วก็มีแหลมด้านบนนะครับ เป็นแหลมด้านบนนะครับ มี 10 นิ้ว 8 นิ้วนะครับ จะวางแบบนี้นะครับกรอบ นี่ก็คือกรอบแผงซาวนะครับกรอบแผงซาวก็คือกล่องนะครับทำเป็นกล่องขึ้นมานะครับ เราจะไม่เจาะเหล็กแผงประตูนะครับ ก็คือเจาะเฉพาะแผงพลาสติกด้านนอกนะครับ เพื่อที่จะใส่เป็นกล่องนี้ขึ้นมานะครับ นี่ครับทำเป็นกล่องนะครับ ไม้ 12 มิลนะครับ ไม้ 12 มิล ตีกล่องขึ้นมาสูง 12 เซนนะครับเนี่ยครับเป็นกล่องดอก 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ดอก 8 นิ้วนะครับ แผงตัวนี้เราจะไม่เจาะแผ่นเหล็กในประตูนะครับ เพราะว่า เราจะวาง ทับ ออกมาด้านนอกนะครับ ก็คือให้มันโผล่ออกมาด้านนอกนะครับ แต่เจาะแผง ประตูนะครับ แต่ไม่เจาะแผงเหล็กข้างในนะครับเนี่ยครับวางดอก 10 นิ้ว แล้วก็ดอก 8 นิ้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ขึ้นรูปให้ดูนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่คือกล่องแผงซาวนะครับ เป็นตู้แผงซาวดอก 10 นิ้ว แผงบานประตูของ Isuzu d-max นะครับ All New นี่แหละครับนี่ครับ เดี๋ยวจะวางแบบไหน เดี๋ยวจะ ให้ช่างแม็กวางให้ดูนะครับ ว่านำไปวางแบบไหนครับ การขึ้นรูปก็คือตัดไม้ 12 มิลมาประกอบเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องนี้เราสามารถที่ว่าจะ ทำได้ตามที่ว่าเราต้องการอยากทำแบบไหนนะครับ ก็คือออกแบบก่อนนะครับ เพื่อที่จะ ทำเป็นกล่องนะครับ นี่ก็เป็นแป้นวางดอกนะครับ เป็นแป้นวางทับหน้าดอกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ก็คือทำ เป็นดอกหุบนะครับเนี่ยครับ แล้วเราจะวางแป้นอะคริลิกใต้ดอกนะครับ แล้วก็จะมี ตะข่ายครอบดอกอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีลายซาวนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องตีกล่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ดีไซน์ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละช่างและก็แต่ละบุคคลที่ชอบนะครับ กับการดีไซน์การออกแบบ กล่อง นะครับ ตู้ แผงประตูนะครับ นี่ครับเดี๋ยว นี่ครับ เป็นกรอบนะครับ กรอบหน้าดอกเป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็มีแป้นอะคริลิกนะครับเดี๋ยวช่างแม็กวางให้ดูนะครับ ว่าจะอยู่ในลักษณะไหนนะครับ นี่ครับ นี่คือเป็นกล่องนะครับทั้งสองกล่องซ้ายขวานะครับก็จะตีประมาณนี้นะครับสูง12เซนนะครับใช้ไม้12มิลนะครับ ความสูง12เซนนะครับแล้วก็ถ้าใครก็ต้องดูที่แม่เหล็กด้วยนะครับแม่เหล็กของดอกของเราด้วยนะครับว่าแม่เหล็กใหญ่แม่เหล็กเล็กขนาดไหนนะครับ นี่ครับ ด้านแผงประตูนะครับ ก็คือรื้อของเก่าออกนะครับตามจริงของเก่าก็มีนะครับแต่รื้อออกนะครับเพื่อที่จะมาตีแผงซาวดอก10นิ้วใหม่นะครับ เนี่ยครับ แผงพลาสติกด้านนอกนี้ก็คือ จะเอาออกนะครับก็คือจะระเบิดนะครับ ระเบิดเนี่ยครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้กล้องจับดูนะครับนี่ครับก็คือเราจะวางแปะด้านนอกนี้นะครับเราจะไม่ทะลุเข้าไปนะครับเพราะว่าทะลุไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็น เหล็กที่ว่าดันกระจกอยู่ด้านในนะครับก็คือเราจะ เอาตูดดอกเข้าไปข้างในไปได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับดังนั้นเราจึงเจาะเฉพาะแผงพลาสติกที่อยู่ด้านนอกนะครับ นี่ครับระเบิดแผงเฉพาะด้านนอกนะครับแล้วก็ทำกล่องขึ้นมานี่ครับระเบิดแบบนี้นะครับนี่ครับ เราก็จะระเบิดประมาณนี้นะครับก็คือเจาะเฉพาะแผงพลาสติกด้านนอกนะครับออกแล้วก็ใส่กล่องลงไปแทนนะครับ ทำเป็นกล่อง ตีเป็นตู้ขึ้นมาเลยนะครับ ส่วนตรงดอกเก่านะครับตรงที่มองเห็นอยู่นี้ที่ไม่ได้ทะลุนะครับนี่ครับจะเป็นซาวนะครับจะเป็นลายซาวนะครับเป็น mirror นะครับ ส่วนดอกแหลมก็จะวางขึ้นนะครับ วางขึ้นด้านบนนะครับ นี่ครับ จะได้ตัดเพิ่มนะครับ จะได้ตัดเพิ่มวางกรอบอีกนะครับนะครับกรอบแหลมนะครับ ตามรูปนะครับ ตามจริงของเก่าเขาก็คือทะลุไปแล้วนะครับแดมไว้แล้วนะครับ แหลมเก่าเขาก็แหลมมาอยู่นะครับก็คือเราจะมาทะลุเพิ่มนะครับเพื่อที่จะวางดอกแหลมขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ครับเป็นดอก8นิ้วแล้วก็ดอก10นิ้วคู่กันนะครับแต่ตรงที่ลำโพงเก่าฝั่งที่เห็นนั้นจะเป็นซาวเป็นลายซาวนะครับ เป็นใส่ mirror แทนนะครับ นี่ครับ กับแผงข้าง Isuzu d-max นะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ 0838473535 นะครับ หรืออยากแวะมาเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับกะมาได้ครับวันเสาร์วันอาทิตย์ครับ อยู่วัดขวัญสะอาดครับติดกับวัดขวัญสะอาดครับหมู่บ้านปรึกษา 27/1 ครับ ร้านแอบดังเขาอยู่ครับโทรสอบถามก่อนได้ครับ เบอร์โทรก็ตามที่ขึ้นให้แล้วก็ตามที่บอกเลยครับ อยากได้ชุดใหญ่ชุดน้อยชุดแบบใดก็สามารถติดต่อสอบถามได้ครับ อยากได้แผงซาวอยากได้ตู้ซับแบมพาดตู้เปิดตู้ปิดแบบใดมีให้เลือกเบิดครับ ออกแบบตามใจเจ้าของรถครับ อยากได้แบบใดสั่งได้เลยครับหรือมีแบบในใจอยู่แล้วก็สามารถ นำรูปถ่ายมาให้เฮาแกะแบบแกะอย่างไรครับกับ ซาวบ่ว่าสิเป็นตู้ซับดอก10นิ้ว12นิ้ว สามารถที่ได้เข้ากับบอดี้รถทุกอย่างครับ นี่ก็เป็นการขึ้นตู้ กล่อง ดอก10นิ้วใส่แผงข้างประตูครับนี่ครับอย่างที่บอกเลยครับนี่ใส่ไม้12มิลเป็น MDF เขียวกันน้ำนะครับตัวนี้เป็น MDF กันน้ำนะครับ MDF เขียวกันน้ำนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับเป็น MDF สมัยใหม่ MDF รุ่นใหม่กันน้ำได้ แล้วก็ ตีกล่องขึ้นมานะครับสูง12มิลนะครับสูง12เซนนะครับ ไม้12มิลแต่ว่าความสูงอยู่ที่12เซนนะครับของตู้ของกล่องนะครับเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วก็เจาะทะลุวางดอก10นิ้วแล้วก็ดอก8นิ้วนะครับ ตามแนวนะครับ นี่ครับ กับการ วางแบบ นี่ก็คือเราจะปิดทับนะครับแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรูหน้าดอกเพื่อว่าจะให้ดอกหุบเข้าไปนะครับแล้วก็วางแป้น ตะแกรงทับอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็อะคริลิกนะครับ เพื่อที่จะให้มีไฟนะครับใส่ไฟนะครับ นี่ตรงที่ นี่ก็จะเป็น ดอก10นิ้วนะครับแต่ตรงที่เห็นนี้นี่เป็น8นี่นะครับ8แล้วก็10แล้วก็มีกลางแหลมนะครับ แหลมเป็นของโอริออนแล้วก็ DS8 นะครับ นี่ครับกล่องอย่างที่เห็นนะครับถ้าใครอยากตีแบบนี้ก็สามารถตีได้แบบนี้ตามแบบได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมีไม้แปะปิดวางดอกหน้าดอกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ งานสวยๆนะครับ อยากได้แบบไหนสามารถโทรสอบถามได้นะครับ นี่ครับ หรือผู้ใดมีของอยู่แล้วครับอยากให้ติดตั้งให้มีดอกมีอย่างอยู่แล้วอยากให้สร้าง ติดตั้งให้ก็สามารถติดต่อได้สอบถามได้กันครับ ราคาก็สามารถโทรสอบถามได้เลยครับ ครับวันนี้พามาเบิ่ง กับแผงซาวดอก10นิ้วแล้วครับ8นิ้วสวยๆงามของแอบดังครับนี่ครับ กล้องอาจจะสายจังน้อยเลยพี่น้อง อันนี้คือ เดี๋ยววัดความสูงให้ดูนะครับว่าความสูงกี่เซนกี่มิลนะครับ เดี๋ยววัดความสูงให้ดูนะครับ นี่ครับ12เซนนะครับ12เซน ตัดเป็นเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนแปะก่อนนะครับใช้กาวร้อนติดไว้นะครับ แล้วค่อยขันน็อตอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับใช้ไม้เอ็มเขียวนะครับก็คือไม้เอ็มกันน้ำนะครับจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นไม้เอ็มใหม่นะครับ รุ่นนี้ไม่กลัวน้ำนะครับ นี่ครับดอก10นิ้ว แล้วก็เป็น8นิ้วเป็นแผงข้างบานประตูนะครับ จะสวยงามขนาดไหนก็คอยติดตามกันได้เลยนะครับ ว่า จะออกมารูปแบบไหนนะครับเวลาติดตั้งแล้วนะครับ วิธีการทำก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับจับแปะอย่างนี้นะครับตัดแปะ กล้องใส่นิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือวัดความสูงให้ดูนะครับสูงอยู่ที่12เซนนะครับ เนี่ยครับ กำลังประกอบตู้กำลังขึ้นตู้อยู่นะครับเดี๋ยวรอติดตาม รับชมนะครับว่าจะสวยขนาดไหนนะครับกับงานของเครื่องเสียงบายแอบดังนะครับก็คือแบรนด์แอบดังนะครับนี่ครับดอก10นิ้วแล้วก็ดอก8นิ้วแล้วก็มีแหลมนะครับ บนแผงซาวนะครับของ Isuzu d-max All New นะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ และนี่ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะครับเริ่มประกอบขึ้นรูปร่างแล้วนะครับเนี่ยครับก็จะประมาณนี้นะครับ มีดอก10นิ้วแล้วก็8นิ้วแล้วก็ แหลมนะครับ2ตัวนะครับ นี่ครับส่วนข้างหน้านั้นที่ยังเป็นวงอย่างนั้นก็คือจะเป็นลายซาวนะครับ ตรงด้านหน้านะครับ จะเป็นลายซาวหรือใส่ mirror นะครับแต่ว่า นี่ครับ การเก็บเข้ามุมนะครับ กับงาน ออกแบบแผงซาวครับนี่เป็นดอกแหลมนะครับดอกแหลมข้างบนนั้นเป็น DS8 นะครับแล้วก็ข้างล่างจะเป็นแหลมของ Orion นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กำลังขึ้นรูปอีกฝั่งนะครับ นี่ครับ ขึ้นรูป ตู้ บานประตูนะครับ ดอก10นิ้วแล้วก็8นิ้วนะครับแล้วก็กลางแหลมนะครับ นี่ครับกำลังประกอบช่างแม็กกำลังประกอบอยู่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ครับ นี่นะครับ กล้องอาจจะวูบนิดนึงนะครับเพราะว่าถือใช้โทรศัพท์ถือถ่ายนะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเวลาประกอบแล้วนะครับนี่ครับ หุ้มหนังจะเป็นหนังสีดำแดงนะครับภายในรถนะครับ เก็บสีเหมือนเดิมกับภายในรถนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วางดอกวางอะไรแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูตอนหุ้มหนังเสร็จแล้วว่าจะเป็นยังไงว่าจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวมาติดตามไปพร้อมกันนะครับ นี่ครับ วันนี้นำคลิป นี่ครับกับการประกอบแผงซาวดอก10นิ้วแล้วก็8นิ้วแล้วก็กลางแหลม2ดอกนะครับ นี่นะครับ ตรงด้านหน้าจะเป็นลายซาว mirror นะครับตรงนี้ก็จะเป็น mirror นะครับส่วนตรงนี้จะเป็นดอก10นิ้วนะครับ ตรงนี้เป็น mirror นะครับ นี่นะครับ อย่างที่เห็นตามภาพนี้นะครับ สำหรับงานของแอบดังเรานะครับแหลมนะครับแหลมจะมี2ขนาดนะครับ มีเล็กแล้วก็กลางนะครับ นี่ครับ สำหรับตัวที่ติด ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่แหลมเป็นของ DS8 นะครับแหลมตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ช่างแม็กวางลองดูนะครับ นี่ครับ ใส่รูบนนะครับ นี่ครับเวลาใส่ก็จะประมาณนี้นะครับกรอบดอกแหลมนี่ก็ตัดเอาได้เลยนะครับหรือจะซื้อก็มีขายนะครับทุกวันนี้ แต่ถ้าตัดเอาก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ที่เห็นนี่ก็คือช่างแม็กตัดนะครับ ให้พอดีกับกรอบนั่นเองนะครับ นี่นะครับต่อมาก็ ทำการแปะเรียบร้อยแล้วก็ตัดนะครับ ตรงร่องตรงรูเรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ กับแผงซาวนะครับดอก10นิ้วนะครับนี่ครับ การวางดอกก็จะประมาณนี้นะครับเรียงตามสเต็ปนะครับ10นิ้ว8นิ้วแล้วก็กลางแหลมนะครับ ส่วนหนังที่หุ้มนั้นจะเป็นหนังสีดำตัดกับสีแดงนะครับเนี่ยครับ แผงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มเติมอะไรอีกเดี๋ยวเราลองเอาขึ้นไปติดดูก่อนนะครับ ว่า จะประกอบแบบไหนว่าจะยังไงนะครับว่าจะอยู่ยังไงนะครับ หลังลวดลายจะเป็นยังไงนะครับพอเสร็จแล้วก็จะดูกันแบบ ที่ว่าเต็มที่นะครับแล้วก็จะมีการลองเสียงให้ฟังดูด้วยนะครับสำหรับ แผงข้างดอก10นิ้วนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาตัดเวลาทำก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับใครที่ดูเพื่อเป็นแนวทางก็ลองดูนะครับ เผื่อว่าจะได้ นำไปทำของตัวเองนะครับนี่ครับ ส่วนอีกข้างก็คือข้างขวานี้ก็คือขึ้นติดแล้วนะครับนี่นะครับ ขึ้นติดลองดูนะครับ วัดให้เข้าที่เข้าทางตรงไหนยังไงก็จะได้แปะกันอีกทีหนึ่งนะครับจะได้ตัดจะได้โป๊เติมตรงไหนก็ยัง ต้องเอามาใส่ดูก่อนนะครับนี่ครับ แผงซาวดอก10 นิ้วแล้วก็8 นิ้วนะครับแล้วก็กลางแหลมนะครับ สวยงามอยู่นะครับ สำหรับงาน นี่นะครับ ชุดข้างในรถนะครับก็จะเป็นตู้ซับดอก12 นิ้วนะครับ แม่เหล็ก180นะครับ สำหรับเครื่องเสียง ภายในรถนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับ ตู้ซับ12 นิ้วแม่เหล็ก180นะครับสำหรับดอกซับนะครับ Power ก็ มีพวก JBL นะครับ เนี่ยครับ มีทั้ง JBL นะครับ Power JBL แล้วก็คำ Formula X แล้วก็ Orion นะครับ มีหลายแบรนด์นะครับ ก็ใช้ขับหลายๆอย่างนะครับภายในรถคันนี้นะครับ นี่ครับชุดเครื่องเสียงดอก12 นิ้วแม่เหล็ก180ครับนี่เครื่องเสียงในรถเลยครับนี่ ของเพิ่น ติดมาแล้วแล้วก็มาเฮ็ดแผงซาวใหม่ครับ กับทางทีมงานแอบดังครับ นี่ครับตะแกรงหน้าดอกก็จะเป็นแบบนี้ครับที่ใส่ใน แผงข้างครับ แผงข้างประตูแหละครับพี่น้อง นี่ครับ สวยๆงามๆครับ นี่ก็เป็นชุดตู้ซับ นี่ครับ กับการทำงานครับของทีมงานแอบดังครับ นี่ครับ power ครับ กลางแหลมนะครับของ Pioneer ไอ้บอแมนของ JBL นะครับ แล้วก็มีของ Formula X นะครับตัวนี้ แล้วก็มีของ Orion ด้วยกันครับ เป็น power นะครับ ภายรถคันนี้ครับนี่ครับตัวนี้จะเป็นของ Orion นะครับนี่ครับ สำหรับระบาย ดอกซับครับ นี่ครับ power เฉพาะ ครับชุดข้างหน้านี่อยู่3ตัวครับ ครับแหลมนะครับกลางแหลมนะครับ ประตูซ้ายขวาครับ นี่เป็น Formula X ครับ ครับบานประตูกลางแหลมเหมือนกันครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ของ Orion ครับ นี่ตัวนี้ของ JBL ครับผม ครับ กลางแหลมครับ ภายในหน้ารถครับ นี่ครับโอริออน นี่ครับ ก็เป็น power ของเพิ่นนะครับที่ นำมานะครับ ทางร้านก็ ใส่ให้ครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็พามาเบิ่งกับแผงซาวดอก10 นิ้วครับ ก็ถือว่าเป็นอีกงานหนึ่งที่ยิ่งใหญ่คือกันครับ ถือว่าแรงเลยล่ะ กับ Isuzu คันนี้นะครับ Isuzu d-max All New นะครับคันเนี่ยยกสูง นี่ครับสวยๆงามๆครับเดี๋ยวจะน้อยก็จะลงไปปูไปหยังครับ ปูแล้วก็ได้ขัดได้หยัง ทำความสะอาด นี่ครับ เพราะว่าขึ้นแผงแล้วครับนี่ประมาณนี้ครับแผง ที่ขึ้น นี่ ถือว่าไปได้ไกลพอสมควรครับกับงานแผงซาวครับ
ขั้นตอนต่อไปก็สิเป็นการ โป้ครับ โป้แล้วก็สิขัดแล้วก็สิดึงผ้าสลิหินท่อนครับ อีกบ่โดนได้ฟังแน่นอนครับกับเสียง งานเชียงเสียงบายแอบดังครับกับ ชุดแผงข้างประตูเด้อครับฝากไว้นำครับผม